ป๊อกเซ็งบ้านใหม่สร้างผิดอีกต้องทุบทิ้งเสียใจกันหมดคุณปู่ไม่ให้ไปหา ก่อนหน้านี้หนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์นะครับเพิ่งเผยเสียใจทั้งบ้านคุณปู่ไม่ยอมให้ไปหาหลังจากไม่ได้เจอกันสามอาทิตย์ ป๊อกนั้นโทรไปหาเจ้าสัวสุทธิเกียรติคุณปู่ของหลานแฝดอย่างมีก้ามีย่าหลานๆนั้นคิดถึงอยากไปหาแต่คุณปู่แต่คุณปู่บอกว่าอย่าเพิ่งไปดีกว่าลูกคุณปู่นอยตัวเองเพราะคุณปู่อยู่ที่ห้องโรงแรมด้วย เลยได้แต่วิดีโอคอลคุยกันไป คุณปู่นั้น entertain หลานๆจัดเต็มถึงขนาดเปิดพุงโชว์กันเลยทีเดียวเด็กๆนั้นสนุกสนานแม้เจอคุณปู่ผ่านวิดีโอคอล ล่าสุดนั้นหนุ่มป๊อกครับและมาร์กี้ราศีก็ได้เผยถึงเรื่องการสร้างบ้านใหม่ผิดแบบอีกแล้วต้องทุบทิ้งโดยงานนี้ได้พาไปอัปเดตบ้านใหม่ของครอบครัวจิราธิวัฒน์สุดอลังการติดริมเจ้าพระยาที่กำลังก่อสร้างไปได้เยอะมากๆแล้ว โดยเฉพาะส่วนของบ้านคุณปู่ของหลานแฝดหลังใหญ่ราวกับโรงแรม ก่อนที่หนุ่มป๊อกและมาร์กี้นะครับจะพาไปดูบ้านของตัวเองบ้านหลังย่อมลงมาอีกหน่อยแต่ก็ต้องกลับเจอเรื่องที่ไม่คาดคิด ระหว่างไปตรวจบ้านใหม่ได้เจอปัญหาสร้างผิดอีกแล้วต้องรื้อใหม่ถึงสองจุด หนุ่มป๊อกนั้นได้โทรไปอัปเดตการสร้างบ้านกับเจ้าสัวผู้เป็นพ่อด้วยว่าเจอปัญหาบ้านใหม่สร้างผิดอีกแล้วคือห้องนอนของแฝดลูกๆนั้นให้เลื่อนประตู แต่ไปดูก็พบว่าก่อเสร็จไปแล้วก็ต้องรื้อทำใหม่ทั้งที่คุยกันแล้วแต่ปรากฏว่าหน้างานนั้นมีการเปลี่ยนทีมและอีกจุดนั้นเป็นจุดจอดรถไม่อยากให้เอารั้วมากั้นเผื่อจะมีใครมาจอดเสียบได้ใช้ประโยชน์กัน ส่วนห้องทำงานป๊อกก็ตีเส้นไว้เรียบร้อยแล้วบอกว่าอย่าพลาดอีกเดี๋ยวต้องรื้อใหม่นะ ดีนะที่มาดูก่อนตอนแรกบอกไม่ต้องมาดู ซึ่งเจ้าสัวนั้นก็บอกลูกชายว่าดีแล้วต้องมาดูบ่อยๆเอางานนี้ครับเรียกว่าหนุ่มป๊อกและสาวมาร์กี้นั้นแอบเซ็งอยู่หน่อยๆอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ